ก็กราบสวัสดีครับคุณดูทุกๆคนด้วยครับ วันนี้อยู่เกม Roblox นะครับ แล้วก็อยู่กับกายเช่นเคยครับ แล้วก็อยู่กับ map รางตายนะครับ วันนี้ผมมาเล่นกับเพื่อนนี่ครับ มีแขกรับเชิญยู มีน้องเบนซ์นะครับ เบนซ์เลน แล้วก็ภูมิ แล้วก็กายนะครับโยโฮ โอ้โห มาดูกันว่านะครับ ในเกมนี้ครับ เราสี่คนสี่พนอนะครับ จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ทุกคน อ่าครับ ใครใครที่อยากจะดูแล้วกดไลค์กดไลค์เสร็จแล้วไปเลย เอ้ยเพื่อน เดี๋ยวภูมิภูมิภูมิ เดี๋ยวกูไปซื้อถ่านนะเบนซ์เบนซ์เบนซ์ภูมิกูไปซื้อถ่าน โอเคโอเคโอเค อ่าเพื่อนมันให้ผมซื้อนะอ่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงเพื่อนผมเนาะเพราะว่าอาจจะได้ยินเสียงผมอย่างเดียวเนาะเพราะผมไม่ได้เปิดเปิดให้มันได้ยินเสียงอะไรเรดิโออะไรสักอย่างนะครับ อ่าโอเค โอเคเพื่อนเดี๋ยวผมซื้อถ่านนะอ่ะซื้อถ่านนะทุกคนยี่สิบบาทนะครับยอมยอมเสียตังค์ครับ ยอมเสียตังค์ยอมเสียตังค์ครับ ซื้อถ่านเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปใหม่เข้าไปใหม่ ซื้อถ่านหินนะครับ ทุกคนอ่ะยอมเสียตังค์ครับเหลือศูนย์บาทอ่าโอเคเลนเลนตัวสีขาวนะครับเบนซ์ตัวสีเป็น The Hulk นะครับภูมิก็เป็นตัวสีดำนะครับหยิบถ่านนะ คลิกคลิก โอเคนะครับถ่านเอาไปใส่รถไฟแล้วก่อน โอเคพวกนั้นไปฟาร์มของกันทุกคน โอเคเตรียมเอ้า what the fuck ถ่านหาย เฮ้ย เชี่ย เอ้าถ่านหายไปไหนวะทุกคน ผมหยิบมานะเมื่อกี้ ไอห้องนี้มีอะไรบ้างปะไม่มีอะไรเลยมีแต่พวกอาวุธอะไรเอาไว้เป็นเสบียงทุกคน ผมมีแค่พลั่วนะครับพลั่วแล้วก็ เทียนนะครับเทียนไฟฉายเอ้า อะไรมึงมาพูดอะไรกูซื้อถ่านมาแล้วเพื่อนแต่แม่งถ่านมันหายไปไหนไม่รู้ก้อนหนึ่ง อย่างน้อยซื้อให้ครบสักสองก้อนก็พอแล้วมั้งเอ้ยเอ้ยเอ้ยเชี่ยรอก่อนดิ จะรีบไปไหนกันเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปดูในร้านก่อนว่ากูได้หยิบมาอีกเปล่า กูหยิบไปแล้วนะเพื่อน แล้วกูเอาไปวางไว้ไหนวะ เฮ้ยกูจำได้ว่ากูเอาขึ้นเอากูเอาขึ้นรถไฟไปแล้วนะ ไอ้ภูมิหนีดิภูมิหนีดิ เออภูมิมึงขับแหละ เยสเลนเลนมึงโหซื้อซองมาเหรอ เดี๋ยวกูโดเดี๋ยวกูโดเดี๋ยวกูโดบอกให้นี่แหละเดี๋ยวกูโด นมอร่อยดีวะทุกคน เพื่อนนมโคตรอร่อยอ่ะวันนี้กินไปสองกล่องแล้วจะจะกินอีกแล้วอีกสามกล่อง ไปไปไปเพื่อนไป สวยเพื่อนเก็บม้ามา เดี๋ยวกูเก็บเองเพื่อน เอาม้าขึ้นไปไว้ทุกคนเพราะว่าเก็บไว้เป็นเอาไว้เผาทุกคนไว้เผา เอาไว้เผาจะได้เป็นเชื้อฟืนเชื้อไฟนะครับทุกคน หรือว่าให้กูใส่ไปเลยเพื่อน ใส่ไปเลยเนาะ โอเคใส่ไปแล้ว ลงเลยทุกคนเจอบ้านโอ้โหซอมบี้โอ้เพื่อนมีปืนแต่ผมมีพลั่วเอาไง เอาไงเพื่อนมีปืนแต่ผมมีพลั่วนะครับ มาดิมาดิมา เฮ้ยกูขอยากูขอยา โอเคโอ้ยเฮียร้านกูไอเบนซ์ไอเบนซ์มึงร้านกูแล้ว ต้องการร้อยห้าสิบ ข่อยว่าต้องการ ไอภูมิมึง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  <laughs> เฮ้ย มึงวางโอ้โหดู มึงเก็บรูปมาแล้วมึงมาวางอะไรอย่างงี้วะ แหมกูก็มีเหมือนกันแหละพวกเนี่ยเห็นไหม ตอนนี้กูยังไม่มีปืนเว้ย รอเก็บตังค์เอาซอมบี้ไปขายก่อนเพื่อน ไอเบนซ์ไอเบนซ์นะครับทุกคนไอเบนซ์ <laughs> ไอเลนไอเลนไอเลนอยู่บนรถไฟเปล่าวะ ไม่ได้อยู่เนาะ ไอเลนอยู่ร้านนี้แน่เลยเนี่ยนั่นเนี่ยว่าแล้ว ไอเลนแม่งเอ้ยไอไอเพื่อนทรยศไอเหี้ย เอ้ย เอ้ยกูยังไม่ได้ขึ้นรถไฟเลย <laughs> เออไอเหลี่ยมไอเหลี่ยมไอเหลี่ยม ไอเหลี่ยมไอเหลี่ยมไอภูมิมึงเหลี่ยมไหมวะ แม่งยังไม่ได้ขึ้นรถไฟเลยแม่ง แม่งขี่รถไฟไปเลย <laughs> เฮ้ยรูปปั้นอะไรรูปปั้นหิน <laughs> ใครเอามาวะ เออทุกคนใกล้จะมืดแล้วว่ะค่ำชักเริ่มค่ำแล้วไปลงกันต่อ เออเออไปบ้านหลังนู้นไปบ้านหลังนู้น ถ้าจะฆ่าม้านี่มันต้องอ๋อมันต้องควบคุมมันเนาะมันต้องควบคุมทุกคนไม่ได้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  ไม่เอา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 เราไม่เอาครับ เอ่ออุ้ยซอมบี้สัตว์ ตายไปดิ ตายไป ตายไปมึงอะ โอเค ตายไปกูหยิบมึงได้ปะ เฮ้ยหยิบซอมบี้ได้ด้วยป่ะทุกคนไป ไอ้เหี้ยเร็วดิออกมา ตายอย่างวะโป้งเหน่งโป้งเหน่ง เออไปเพื่อน โป้งเหน่งเลยโป้งเหน่ง ไอ้เบนซ์มึงไปไหนวะเพื่อนรอกูด้วยดิ มึงเก็บหมาโอ้โหมึงเก็บไม่แบ่งใครเลย มึงเก็บไม่แบ่งกูเลย อ้าวทุกคนมืดแล้ว ไอสัตว์แล้วเออกับไอภูมิเร็วเร็วเร็ว ทุกคนไอเลนมันบอกให้ขึ้นรถไฟได้แล้วทุกคน <laughs> มืดแล้วทุกคนเดี๋ยวซอมบี้มาเร็วไอภูมิ ไอภูมิเร็วเร็วเลยภูมิมึงด่วนเลยด่วนด่วนกูรอมึงอยู่เนี่ยมึงเดินตามกูมา เอ้ยเอาไอ้ยินเลนเอา เอา กูกูยังไม่ได้ขึ้นรถไฟมึงหยุดหยุด ไอ้เหี้ยเหลี่ยมยิบหาย เพื่อนดูทุกคนคนดูคนดูดู ไอ้เหี้ยไหนบอกไม่เหลี่ยมเนาะไอ้ภูมิเนาะ ไอ้เหี้ยมันจะทิ้งเราแล้วมันจะฮุบสมบัติไปกันสองคนไอ้เหี้ยเรารู้เรารู้กัน สัตว์แม่งขับรถภาษาอะไรดูกูเอาพวกตีหัวแม่งเลย แม่งทำตัวเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึง เหมือนซอมบี้จะออกแล้วทุกคนแป๊บนึง มันมืดอย่างนี้แหละซอมบี้ชอบออก ไอ้เบนซ์อะไร มึงไม่ <laughs> กูตกใจหน้ามึงวะ เดอะฮัก <coughs> ฟืนเรายังเหลือใช่ปะ เฮ้ยแต่ฟืนเรามันไม่ค่อยแรงแล้วนะเพื่อน ไอ้ภูมิเฮ้ยภูมิชุดมึงสวยดีว่ะ สวยสวยสวยดี ฟืนเออมึงใส่ฟืนไปภูมิสวยงามเพื่อน ไป เอ้ยโอ้โหตายไปสวยเพื่อน ไอ้เหี้ยแม่งเข้าหลังว่ะทุกคนซอมบี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย ตายตายตาย สวยสวยเบนเบนมึงทำสวยละมึงทำดีละทำดีละ ทำดีทำดีเพื่อน สวยงามสวยงามเพื่อนสวยงาม เฮ้ยไอ้เหี้ยซอมบี้ดิ ไอ้เหี้ยกูทุบอะกูทุบ ทุกคนผมทุบแล้วทุบแล้ว มาดีมาดี ถ้าคลิปนี้เอ้ยเดี๋ยวผมทุกคนดูเดี๋ยวผมเอาศพมันเออใส่เตาเผาไป เผาเผาทั้งเป็น <laughs> เผา เพราะว่ามันตายแล้วตายแล้วก็เผาปะทุกคนลง ลงรถไฟกันเลย ด่วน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  มาเดี๋ยวมา ไม่เป็นไรตายไปสวย สวยเพื่อนภูมิภูมิภูมิช่วยกูก่อน ไอ้เหี้ยซอมบี้เอ้ยไอ้เหี้ยกูกูกูไม่กล้าซ่าแล้วไอ้เหี้ยกูจะตายเอาโอ้โห เหี้ยแม่งโอ้เหี้ยตาย มาชุบชุบชุบช่วยรักษากูหน่อยรักษารักษาภูมิรักษากู มีนะเป็นไง <laughs> มันล้อเลียนผมทุกคนเป็นไงขอขอขอ <laughs> เอ้ย เพื่อนกลับมาก่อนเพื่อนเพื่อนเอ้ยภูมิรักษาก่อน รักษาก่อนเพื่อน รักษาก่อนแบบเออ ขอบใจเพื่อนขอบใจ ไปกันต่อไปกันต่อ เฮียทุกคนตายอ่ะตายอย่างอนาถ ทุกคนถ้าตายไปแล้วของนี่คือหายหมดเลยนะ <laughs> หายหมดเลยนะเพื่อน หายหมดเลยนะคนดูคนดู เออจับซอมบี้ไปวางไว้บนรถไฟก่อนแล้วกันทุกคน เอา เดี๋ยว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  โอเค เอาเอาเฮีย ทุกคน ซอมบี้มันไปไหนวะ เฮ้ยเพื่อนไปแล้วมึงรถไฟอะ ไปแล้วมึง <laughs> ปั่นปั่นปั่นมันปั่นมา <laughs> ร้องร้องไม่ร้องไม่ร้องหยอกหยอกหยอกเพื่อน หยอกหยอกหยอก โอเค เพื่อนมึงก็สั่งหารซอมบี้ไปก่อนแล้วกัน ก็ซอมบี้วางไว้ข้างบนนะ ใส่เตาเผาเลย โอเค เอาเอาทุกคนไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์ตาย ทุกคนไอ้เบนซ์ตาย เอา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  ไอ้เบนซ์เอ้ยเอ้ยทุกคนเอาเอาปืนมันเอาปืนมัน <laughs> เอาปืนมันเนาะเอาปืนเอาปืนเอาปืน เอาปืนเอาเอาไอ้เหี้ยเอาปืนไงวะ สวยๆลากปืนมาแล้วเอาลากปืนมากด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 อะไรกด E เหรอ เออกด E กด E เออมันทุกคนมันบอกว่าห้ามเก็บของกูนะเออให้กูเกิดก่อนนะอย่าห้ามเก็บของกูเก็บอะมากูช่วยไอเลนกูช่วยมึงเอาโหมึงเอาแต่เหี้ยอะไรตี เช้าอะ ไอภูมิเออมึงช่วยไอภูมิก่อน ไอเบนซ์ตายภูมิตายเหลือผมไปกับไอเลนอีกไง <laughs> อ่ะตอนนี้ไอภูมิเกิดแล้วทุกคนอ่ะ เก็บเก็บยาเก็บยาเก็บยา เก็บยาก่อนโอเค ทุกคนผมแย่งปืนไอเบนซ์ <laughs> ผมแย่งปืนมันทุกคน ผมแย่งปืนมัน <laughs> โคตรปั่นนะทุกคน ผมแย่งปืนมันมา <coughs> ไอเบนไอเบนฟื้นฟื้นฟื้นเพื่อนฟื้น กูเก็บอีกกระบอก <laughs> กูเก็บกูเก็บอีกกระบอก เพื่อนเสียใจทำไมเพื่อน อะไรอะไรไอ้ภูมิอะไรมึงมามองกูเฮียอะไรมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องเพื่อน อะไรกูไม่ได้เอาไปกูไม่มีปืน <laughs> ไอ้กายมันบอกกูผมว่าไอ้กายมึงโกหกอ่า ไว้ปืนมึงก็ได้วะ เฮ้ยอ่ะพวกพวกพวก อือฮึเก็บเก็บเก็บพวกก่อนนะโอเค อ่ะ อ่ะเพื่อนเพื่อนกูมีอ่ะกูอ่ะกูให้มึงก็ได้อ่ะกูให้มึงก็ได้อ่ะมามาเอาตรงกูมาเอาตรงกู ไอ้เบสนะมาเอาตรงกูอ่ะกูให้เนี้ยกูให้พวกนะ เอาพวกไปใช้เพื่อน โอ้เพื่อนเพื่อนน้อยใจไม่เอากลัวนะโอเค เพื่อนน้อยใจเพื่อนน้อยใจ <laughs> ไอเลนอะไรกูไม่ได้เหลี่ยมเพื่อนก็เอ้า กูบอกว่ากูไม่มีปืนจริงๆ ไม่มีไม่มีก็แปลกไม่มีก็แปลก ผมไปเอาจากไอเบนซ์มาทุกคนไปเอาจากไอเดอะฮักอะไอเบนซ์ โอ้โห เพื่อนไม่งอนดิแค่นี้มึงงอนแล้วหรอ แค่นี้มึงงอนแล้วหรอเพื่อนอุ้ยสัตว์ซอมบี้เฮ้ยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยเอาไม่มีใครช่วยกูเลยเว้ยเพราะว่ากูเอาปืนไปแป้งเออกูไม่ตายง่ายหรอกเลนมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องไอ้ไอ้แน็กมึงก็ไม่ต้องเอ้ยไอ้แน็กไอ้เบนมึงก็ไม่ต้อง กูตายยากเว้ยเพราะกูมีปืนแล้วเว้ย <laughs> ทุกคนมันมันมันบอกผมว่าไอ้เหี้ยเหลี่ยมไอ้กายเหลี่ยมเหี้ยไหนบอกว่าไม่มีปืน <laughs> ทุกคนผมทรยศเพื่อน ผมทรยศเพื่อนเว้ย เฮ้ย โอ้ผมทรยศเพื่อนอ่ะ เฮ้ยตอนเอ้ยมันบอกว่าตอนนี้กูไม่สนโปงปืนแล้วผมสนมันบอกว่ามันสนทองเว้ยตอนเนี้ยสนทองอย่างเดียวทองก้อน เฮ้ยสนใจทองก้อนกูเปล่าไอ้เบนซ์ทองก้อนอ่ะก้อนขี้กูอะทองก้อนเหมือนกันนะเว้ย <laughs> ไอ้เหี้ยกูเก็บไม่ได้ เอ้าไอ้เหี้ยเอ้าแต่เบนซ์เก็บได้ หมายความว่าไงวะ กูเก็บไม่ได้แต่มึงเก็บได้หมายความว่าไงวะ <laughs> เหลี่ยมเหลี่ยม เอาละไอเลนไอเลนหนีไอเลนหนี ไอเลนหนี ไอเลนหนีไอเลนหนีไอเลนกลัวซอมบี้ทุกคน เพื่อนกูขอโทษเอ้ยแต่กูขอเก็บยานะ กูเก็บนะกูเก็บ <laughs> กูเก็บก่อนแล้วกูเก็บก่อน สั่นแล้วทุกคน ไอ้ภูมิ เหี้ยมืดแล้วทุกคน ทุกคนทุกคน ขึ้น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 รถไฟกันเถอะ รถไฟอยู่ทางไหนวะ รถไฟอยู่ทางไหนวะ เดินเดินตามไอ้ภูมิไปเดินตามไอ้ภูมิทุกคน เออเจอเจอเจอแล้วเจอแล้วเจอรถไฟแล้ว <laughs> ไอเลนหารถไฟไม่เจอคนดู <laughs> ไอเลนไอเลนหารถไฟไม่เจอคนดู เร็วๆเนี่ยอยู่ฝั่งนี้เนี่ยเลน มาหาดิ เอ้ยไอ้เนี่ยไอ้เบนเพื่อนกูขอโทษมึงเอาปืนกูเปล่าเอากูอย่างน้อยกูให้ยามึงก็ได้อะยารักษาป่ะ เออไอเลนทำไมกูรักษาตัวเองไม่ได้วะตอนนี้กูก็เลือดเหลือครึ่งหลอดนะเว้ย ทำไมกูรักษาไม่ได้วะทำไมวะ เลือดมึงต้องเหลือน้อยสุดๆหรอ เอ้าตอนนี้เลือดกูก็เหลือน้อยแล้วนะเว้ยเพื่อนทำไมกูทำไม่ได้วะ อ๋อเคเพื่อนเค เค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  คนดูมันเออเรนมันบอกว่ามันต้องแบบเหลือน้อยน้อยแบบน้อยสุดสุดสุดเลยแบบจิ๊ดจิ๊ดอะ ถึงจะใช้ได้อะอ่ะอย่างนั้นเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้เก็บไว้ อย่างนั้นเก็บไว้ก่อน เบนเพื่อนกูมางอแล้วเพื่อนไม่สนใจกูเลยเหรอ เพื่อนกูขอโทษ โอ้โหไม่มีใครสนใจผมเลย ปะโทปะถังกะละมังตั้งเท เอาเอาซอมบี้มาแลกเป็นเงินถุงวะ ผมไม่เป็นไรผมใช้ชีวิตงบศูนย์บาทผมก็ได้ถ้าเพื่อนจะทำอย่างเงี้ยเอ้ยซอมบี้ซอมบี้เอาซอมบี้มา เอ๊บเอ้าเชี่ยกูขึ้นไม่ได้ทุกคนผมขึ้นอ่ะ เอาเข้าเตาเลยกูอะ <laughs> ไปแล้วเพื่อน ไปแล้วมึงไปแล้วมา บ๊ายบายปูนปูน <laughs> ไอ้ไอ้ภูมิไอ้ภูมิกูหยอกกูหยอกกูหยอกเล่นกูหยอกเล่น กูหยอกเล่นกูหยอกเล่น โอ้โหเฮียแค่นี้มึงแบบด่ากูเลยเหรอแบบเออถ้ามึงจะเป็นอย่างนี้เหรอกาย ขอโทษเพื่อน ขอโทษขอโทษเอ้ยเฮียมีม้ากูไล่ยิงม้าได้ปะ ไล่ยิง ยิงยิง กูยิงจริงนะกูยิงนะ ไม่ไม่ว่าอะไรกูใช่ปะเฮียม้าแม่งเดินเดินไปมาไปมาเลยเว้ย สู้ๆครับสู้ๆครับ เฮ้ยปืนปืนปืนกูขอเพื่อนกูขอกูขอโอ้โห กู ทุกคนไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์มันบอกผมว่าอย่าอย่าอย่า มึงอย่าเหลี่ยมมึงอย่าเหลี่ยม <laughs> โอ้ ผมเหลี่ยมมันไปรอบนึงแล้วไงขโมยทั้งปืนขโมยของมันทุกอย่างอ่ะ <laughs> สุดยอดสุดยอดปะ ป่าป่าทุก <laughs> โอ้ เอาเอาเอาเข้าเตาก่อนเพิ่มฟืนเพิ่มฟืน เพิ่มฟืนก่อนทุกคน อ่า อ๋อ นะครับ ขอจุ๊บขอจุ๊บไอ้เบนซ์ไอ้ขอจุ๊บไอ้เบนซ์แมนทีนึง <coughs> เออ ตอนนี้ครับตอนนี้เราเหมือนไม่มีเพื่อนคบแล้วกูไปจริง <laughs> ปั่นโดนเหลี่ยมเหลี่ยมมัน เดินมึงเดินมามึงเดินมา มึงเดินมา เดินมากูไม่รับด้วยเฮ้ยหยอกหยอกเพื่อนหยอกมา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 ขึ้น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 กับกู <laughs> ขอโทษเพื่อน <laughs> ไอเลนด่าผมทุกคนบอกเออกูจะทำกับมึงอย่างนี้บ้าง <laughs> เอ้ยเพื่อนกูขอโทษกูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้วมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องไอเลนกูรู้ถ้ามึงขึ้นมาก่อนกูแล้วกูยังไม่ขึ้นมึงจะขับมึงจะขับรถไฟหนีกูใช่ปะล่ะ ใช่ปะกูรู้กูรู้กูรู้ มามามาดิมาดิ เฮ้ยแล้วไอ้เบนซ์หายไปไหนวะ เบนซ์เพื่อน เอ้า เอาเอาปะโทษปะถัง เพื่อนหาย หรือว่าเพื่อนไปแล้วยังยังยัง เอา ตอนนี้ครับเราเดินทางไปในบ้านบ้านอื่นบ้างบ้านอื่นบ้านอื่น อ่าฮะ อ่าอ้าวไอ้เบนซ์เพื่อนเราดีกันเถอะกูมาง้อถึงขนาดนี้มึงจะไม่ให้อภัยกูจริงเหรอ <laughs> ไอ้บูมไอ้บูม มันเอ้ยเอา เอาไอ้อาได้ได้ ไอ้ภูแม่งเหลี่ยมเหลี่ยมไอ้เฮียโยนระเบิดระเบิดไฟใส่กูมึงดันมึงผลักกูตกมาจากรถไฟได้อย่างงั้นน่ะ เคเพื่อนมึงยังตามกูอย่างงี้ ทุกคนผมแม่งกำตามสนองแล้วว่ะไอ้เหี้ยทุกคนคนดู แม่ง เฮ้ยผมไม่น่าไปทำอย่างนั้นกับมันเลย ถ้ามึงไม่รับถ้ามึงมึงว่ามึงไม่จอดนะกูหันหลังกลับจริงอะ น่ะดูดิไอ้เลนกูรู้มึงเป็นคนขับไอ้เหี้ย โหมึงยังจะทิ้งพวกให้กูอีกเนาะ <laughs> เหี้ยมึงปั่นประสาทกูละไอ้ผู้ไอ้เลนเอาดีกูจะไปเนี่ย โอ้ ถ้ามึงจะทำแบบกูอย่างนี้นะ ดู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 กูหันหลังกลับจริงด้วยอะงั้น มันบอกว่าเอาจริงเหรอถ้ามึงหันหลังกลับกูไปแล้วกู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 เข้าใจไหมว่ากูประชดเนี่ย เอ้ย น่ะมึงดูมึงดูทุกคนดูคนดูดูมัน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 ทำกับผมดูมันดูมัน ดูมัน เฮ้ย เดี๋ยวกูตบเดี๋ยวกูตบไอเลนเดี๋ยวกูตบกูตบหัวแตกเดี๋ยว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 เลี้ยงไม่เชื่องเลี้ยงไม่เชื่อง <laughs> เลี้ยงไม่เชื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เออแม่งปีนเกลียวปีนเกลียวหรอปีนเกลียวหรอ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอน้องกายนะครับเจอน้องกาย ยิงมาเลยเพื่อนเบนซ์ เออเราดีกันนะจับมือกันจับมือกัน เคเพื่อน <laughs> เค เราดีกันแล้วนะเราดีกันแล้วนะ สวยงามเพื่อนสวยงาม ดีกันดีกันเพื่อนดีกัน รักกันรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยจะเกิดชาติไหนไหน <laughs> เราไม่เคยห่างไกล นะครับโอเคทุกคนมึงจะยิงกูทำเพื่อเดี๋ยวกูยิงมึงนะอ้าว อ้าวมาเดมาเดมากูมีสองปืนนะกูมีสองกระบอกนะเพื่อน <laughs> ทุกคนนะครับวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเรามาเล่นกับเพื่อนสี่หน่อนะครับสี่หน่อ อ้ายมาสี่คนแล้วครับทุกคนเราทิ้งของไว้เพื่อนแล้วทุกคนเดี๋ยวเราก็จะ ขอจบคลิปแล้วนะทุกคนมาอ่าถือว่าคืนดีนะครับทุกคนถือว่าเสียสละให้เพื่อนนะครับอ่าให้เพื่อนเบนซ์นะเพื่อนเพื่อนเบนซ์แล้วก็เพื่อนภูมินะครับทุกคนอ่า โอเคเอาของไปหมดหรือยัง อ่าเออเอเล่นเล่นเอาที่พันแผลปะไม่เอาไม่เอาไม่เอากูโยนลง <laughs> กูโยนลงทางรถไฟ เอาทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนก็ใครที่ชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กายทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนผมนะครับทุกคนวันนี้เพื่อนผมมาเล่นครับทุกคนบ๊ายบาย see you นี่มั่ว